กระทงมะละกอใบตองแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยจะมาแชร์วิธีการทำกระทงมะละกอใบตองนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีฐานกระทงนะคะ ต้นกล้วยหั่นเป็นแว่นค่ะ มะละกอ ใบตองแก่นะคะ ใบตองสีเหลืองค่ะ ตะปูเข็มแม็ก มีด กรรไกร แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากใบตองกันก่อนเลยนะคะ ใบตองสีเหลืองนะคะ ตัวนี้นะ เอาไปเช็ดน้ำมันนะคะ ใบตองเขาจะมีความเงาและก็สวยงามค่ะ ตัวนี้นะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่หกเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ส่วนความยาวนะคะอยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ จับกึ่งกลาง แล้วก็พับนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณสองเซนนะคะ ประมาณนี้เราจะไม่รีดนะ เดี๋ยวใบตองจะแตกนะคะ อ่า แบบงอๆเอาแบบนี้ก่อนนะ ม้วนๆเอาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้จับกึ่งกลางนะคะ เอานิ้วชี้นะคะล้วงเข้าไปด้านใน จับแผ่นด้านบนนะคะ ดึง ดึงใบตองนะคะ อ่ะ ให้มาอยู่ตรงกลางในลักษณะนี้ แล้วเอานิ้วโป้งทางซ้ายเนี่ยกดไว้ ต่อมานะคะล้วงไปเหมือนเดิม เราจะจับแค่แผ่นเดียวนะคะ เป็นแผ่นด้านบน ดึงนะคะ ตรงนี้ใครอยากได้กว้าง กว่านี้เราก็สามารถที่จะขยับเองได้นะคะ ตามใจเราเลยนะคะ เอาที่เราถนัดและพับได้นะคะ ตรงนี้เราก็จะดึงนะคะ ดึงใบตองเข้ามา แบบนี้ค่ะ ถ้าแบบนี้ไม่ถนัดนะคะ เปลี่ยน ให้จับมุมนี้เนาะ จะถนัดกว่านะคะ เอาใช้นิ้วชี้นะคะ ทางขวามือเนี่ยล้วงเข้าไป แล้วก็